เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว
เดี๋ยวเราขออนุญาตรับเสียงก่อน
เดี๋ยวแวดล้อมรอไหมนะเดี๋ยวพอผ่านหัวรับไปเลย
ครับผมรออยู่นี้เข้าใกล้เลยรับเลย
เดี๋ยวผมใช้บอลเตอร์ก่อน
ไป เตรียมตัวได้เลยเรือดันเข้ามาพอถึงปุ๊บเกี่ยวเลย ที่มีเดินเครื่องเข้าไปเอาเลย
อาหนึ่งถอยเอาไว้ครับอาหนึ่ง ครับถอยถอย ผู้การในท่าครับตอนนี้หน้าท่าประมาณสิบสามน็อตครับ อาหนึ่งเข้าแตกครับอาหนึ่งเข้าแตก พร้อมครับ อาหนึ่งดันเข้าเบาได้เลยครับ ครับดันเบา ไม่ใช่เบามันไม่เข้าเลยนะเนี่ย
เอาไปวาง
อาหนึ่งจุดดันครับอาหนึ่งจุดดัน หยุดครับ
วิ่งแล้วนะวิ่งแล้วนะ
นี่ขนาดกราฟจะไปเนี่ย เวลาเราต้องรอนาน
ระวังหน่อยนะเทสเดี๋ยวมันตึงนะพี่วิ่งค่อยๆวิ่งเข้านะ ได้ได้ใช่ไหม
อาสามเหลือเบาครับอาสามเหลือเบา เลื่อนเหลือเบา
ยังไงให้เส้นเดียวเองอะ เผื่อกลัวแล้วเส้นไหนแน่เลยว่ะ ใช่ไหม อ๋อตกใจ ตบ
ครับครับ เดี๋ยวถอยหลังครึ่งเมตร เท่าไหร่
สวัสดีโชคดีครับผู้การหนึ่งสี่หนึ่งแวดล้อมขึ้นเชือกหัวไทยผมครับ
ครับแวดล้อมขอบคุณครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีโชคดีครับในค่ากราฟสี่แวดล้อมครับ
ครับแวดล้อมขอบคุณมากครับ